ไฟถนนสลัวสลัวเหนือถนนสองเลนเก่าคร่ำคร่าคล้ายหรี่ตาลงเรื่อยๆเมื่อเวลาล่วงเข้าสู่ราวตีสองถนนสายนี้ไม่มีรถวิ่งสวนมาเป็นชั่วโมงแล้ว และไม่มีบ้านเรือน หรือร้านสะดวกซื้อให้เห็นแม้แต่หลังเดียว เอกคนขับแท็กซี่วัยสามสิบต้นๆเหยียบเบรกชะลอรถก่อนจะจอดเทียบริมทางตรงป้ายรถเมล์เก่าๆที่แถบชื่อป้ายถลอกจนอ่านไม่ออกเขาหยิบขวดน้ำมาดื่มเปิดหน้าต่างเล็กน้อย ให้ลมเย็นตีเข้ามาข้างในถึงจะเป็นคนขับรถกลางคืนมาหลายปีแล้วแต่เส้นนี้เขาเพิ่งมาขับครั้งแรกมันเปลี่ยวจนน่าอึดอัดทั้งที่ไม่มีอะไรน่ากลัวเป็นพิเศษ ขณะที่เขากำลังจะเอนเบาะเพื่อพักตาเสียงเคาะกระจกเบาๆดังขึ้นข้างรถ พี่ไปซอยสุขสันต์แปดไหมคะ เอกสะดุ้งหันไปมองเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ไฟถนนเธอแต่งตัวเรียบร้อยเสื้อเชิ้ตสีขาวซีด กับกระโปรงยาวสีเทาผมยาวปรกบ่าหน้าตาดูธรรมดาธรรมดาแต่ที่สะดุดตาคือสีหน้าเรียบนิ่งไร้อารมณ์ และแววตาที่ดูเหนื่อยล้า ได้ครับเชิญขึ้นเลยเอกตอบโดยไม่คิดมากรีบปลดล็อกรถให้หญิงสาวขึ้นมานั่งเบาะหลัง ไปซอยสุขสันต์แปดใช่ไหมครับเขาย้ำอีกครั้งหลังหญิงสาวปิดประตู ค่ะ ตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวถึงเธอตอบเสียงเบาเหมือนคนเพิ่งตื่นนอน เอกเริ่มขับรถต่อเสียงล้อบดถนนกรวดแผ่วเบาสองข้างทางไม่มีบ้านไม่มีร้านค้ามีเพียงต้นไม้สูงทะมึนเรียงเป็นแนวยาวราวกับทางเข้าอุโมงค์ เขาพยายามเปิด จี พี เอส หาซอยสุขสันต์แปดแต่กลับไม่เจอซอยนี้ในระบบ เอพี่ไม่คุ้นเลยครับซอยนี้อยู่แถวไหนเหรอครับเขาถามไปแบบไม่คิดอะไรนัก เลยไปอีกหน่อยแค่เดียวถึง น้ำเสียงเธอไม่ได้ฟังดูมีพิษภัยแต่อะไรบางอย่างทำให้เอกเริ่มรู้สึกขนลุกทั้งที่แอร์ในรถไม่ได้เย็นขนาดนั้น เขาพยายามชวนคุยเพื่อให้ตัวเองรู้สึกปกติ กลับบ้านดึกหรือครับอยู่แถวนี้หรือเปล่า เธอเงียบไปพักหนึ่งก่อนตอบว่า ฉันรออยู่นานมากแล้วไม่มีใครผ่านเลย คำพูดนั้นฟังดูแปลกแต่เอกก็พยักหน้ารับไปเงียบ ฮ่าฮ่า สัญญาณโทรศัพท์ในรถเริ่มกระพริบอ่อนเอกลองหันไปมองกระจกหลังหญิงสาว ยังนั่งอยู่ท่าเดิมตัวตรงไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยราวกับไม่หายใจ ไฟข้างทางดับไปดื้อๆทิ้งไว้เพียงแสงไฟหน้ารถที่สาดไปข้างหน้าเป็นลำยาวถนน ยังทอดไกลเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุด เอกเริ่มรู้สึกแปลก ทำไมยังไม่ถึงซอยสักทีทั้งที่เขาขับมาเกือบสิบนาทีแล้ว เขาเหลือบมองกระจกหลังอีกครั้งหญิงสาวยังอยู่ตรงนั้นแต่ในวินาทีนั้นเองแววตาของเธอสะท้อนกับแสงไฟในรถกลายเป็นแววตาที่ว่างเปล่าอย่างน่าขนลุก เขาสะบัดความคิดทิ้งแล้วเหยียบคันเร่งต่อหวังว่าอีกไม่นานคงถึงปลายทาง แต่เขาไม่รู้เลยว่าเขากำลังจะหลงเข้าไปในบางสิ่ง ที่ไม่มีอยู่บนแผนที่ใด เสียงเครื่องยนต์แผ่วเบาคล้ายกำลังอิดโรยเหมือนเครื่องเองก็รู้ว่ากำลังถูกขับเข้าไปในที่ที่ไม่ควรไป ถนนยังทอดยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดแสงไฟจากเสาไฟฟ้าก็เริ่มหายไปทีละต้นราวกับมีมือมืดดับมันลงจากด้านหลัง เอกขับรถต่ออย่างลังเลหันมอง จี พี เอส อีกครั้งแต่หน้าจอยังเป็นเส้นถนนเดิมไม่มีซอยสุขสันต์แปดโผล่ขึ้นมาเขากด refresh อยู่หลายรอบแต่แผนที่ยังเหมือนหยุดค้างอยู่ที่เดิม ขอโทษนะครับซอยสุขสันต์แปดนี่มันอยู่ตรงไหนเหรอครับที่ไม่เห็นเลยเอกถามขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวด้านหลังเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเบาๆด้วยเสียงราบเรียบ เลยไปอีกนิดเดียวก็ถึง คำตอบซ้ำเดิมเหมือนเทปที่เปิดวนเอกเริ่มเหงื่อซึมแม้แอร์จะยังเปิดอยู่ที่อุณหภูมิต่ำเขาพยายามขับช้าลงมองสองข้างทางอย่างตั้งใจเผื่อว่าจะพลาดป้ายซอย หรือทางแยกเล็กๆไปแต่ก็ไม่เจออะไรเลยมีแค่พงหญ้าต้นไม้และความว่างเปล่า แล้วอยู่ๆเขาก็ขับวนกลับมาที่จุดเดิมโดยไม่รู้ตัว ป้ายรถเมล์เก่าๆที่หญิงสาวขึ้นมานั่งอยู่ตรงหน้ารถอีกครั้ง เอกเหยียบเบรกพรืด ใจเต้นแรงเหมือนถูกบีบ เออเราขับวนกลับมาเหรอครับ เขาพยายามถามด้วยน้ำเสียงปกติทั้งที่มือเย็นเฉียบ หญิงสาวยังคงนั่งนิ่งตอบกลับมาด้วยเสียงแผ่ว ไม่ข้างซอยสุขสันต์แปดอยู่ข้างหน้า เอกสูดลมหายใจลึกพยายามกลั้นอารมณ์สับสนเขาไม่ได้เป็นคนหลงทางง่ายๆแต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังขับอยู่ในวงกลมไม่รู้จบ จากนั้นไม่กี่นาทีกลิ่นแปลกๆก็เริ่มลอยมาจากทางด้านหลังรถ กลิ่นนั้นเบาบางในตอนแรกเหมือนกลิ่นเนื้อเสียหรืออะไรบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้ ในถังขยะนานเกินไป แต่พอเขาขับไปเรื่อยๆกลิ่นก็แรงขึ้นแรงจนเริ่มแสบจมูก เอกยกมือขึ้นปิดจมูก กลิ่นอะไรวะ เขาเปิดกระจกเล็กน้อยหวังให้อากาศภายนอกพัดกลิ่นออกไป แต่กลิ่นกลับตีสวนเข้ามาแรงกว่าเดิม มันเป็นกลิ่นเหม็นเน่ากลิ่นแบบที่เขาเคยได้กลิ่นตอนขับผ่านที่เกิดเหตุอุบัติเหตุสาหัส กลิ่นที่ฝังลึกในความทรงจำว่า ไม่ใช่กลิ่นของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เขากลืนน้ำลายหันไปมองกระจกหลังอย่างช้า ฮ่าฮ่า หญิงสาวยังอยู่ เธอนั่งนิ่งท่าทางไม่สนใจกลิ่นนั้นแม้แต่น้อย เอกเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างผิดปกติเขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาหวังจะโทรหาใครสักคน แต่สัญญาณหายไปแล้วเหลือแค่เครื่องหมายกากบาทแดง เสียงลมภายนอกเริ่มหวิดหวิวแผ่วเบาเหมือนเสียงครวญคราง เขาหันไปถามอีกครั้ง คุณแน่ใจนะครับว่าอยู่ตรงนี้ ไม่มีคำตอบ หญิงสาวก้มหน้ามือวางบนตักอย่างเรียบร้อยไม่มีทีท่าจะขยับ เอกเริ่มหมดความอดทนเขาเหยียบคันเร่งให้รถแล่นเร็วขึ้นหวังให้เจอแยกหรือป้ายอะไรสักอย่าง แต่แล้วเขากลับเห็นบ้านหลังหนึ่งโผล่ขึ้นมาในความมืดอยู่ข้างหน้า บ้านไม้สองชั้นโทรมๆมีประตูไม้ที่แง้มอยู่ ไม่มีแสงไฟไม่มีเสียงไม่มีสิ่งมีชีวิต ก่อนที่เขาจะทันตัดสินใจทำอะไรเสียงหญิงสาวก็ดังขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ถึงแล้วบ้านอยู่ตรงนั้น เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่กลับฟังเหมือนพอใจ เอกชะลอรถช้า ฮ่าฮ่า และในวินาทีนั้นเอง เสียงแกรก เหมือนมีใครบางคนเปิดประตูบ้านจากด้านใน เขาหันขวับไปดูเสียงนั้นด้วยใจที่เต้นแรง แล้วหันกลับมาที่กระจกหลัง เบาะหลังว่างเปล่า เอกจ้องเบาะหลังด้วยสายตาที่ไม่กระพริบ หัวใจเขาเต้นรัวเหมือนกลองแตก หญิงสาวในชุดกระโปรงสีขาวที่นั่งอยู่เมื่อครู่นี้หายไป ไม่มีเสียงเปิดประตู ไม่มีแรงกระแทก ไม่มีแม้แต่รอยขยับของเบาะรองนั่ง เอกหันกลับไปมองประตูรถทุกบานล็อกหมด ระบบล็อกอัตโนมัติยังคงทำงานเหมือนเดิม แล้วเธอหายไปได้ยังไง เขากัดฟันแน่นรู้สึกถึงเหงื่อเย็นๆไหลซึมลงมาตามแนวหลังคอ กลิ่นเหม็นเน่าก็ยังไม่หายไป ตรงกันข้ามมันแรงขึ้นกว่าเดิม แรงจนเขาแทบจะอาเจียน เอกรีบเอื้อมมือเปิดหน้าต่าง แต่ก่อนที่มือจะถึงกระจกไฟฟ้าเสียงแกรกดังขึ้นอีกครั้งจากประตูหน้าบ้านตรงหน้า คราวนี้มันเหมือนมีใครเดินออกมา เอกไม่กล้ามองตรง ฮ่าฮ่า แต่เขารู้สึกได้ถึงการจ้องมองบางอย่างจากในเงามืดของบานประตูที่แง้มอยู่ มือสั่นระริกเขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอีกครั้ง ยังคงไม่มีสัญญาณ หน้าจอสะท้อนแสงเพดานรถและเงาบางอย่างบนเบาะหลัง เงานั้นไม่มีตัวตนในกระจกมองหลัง แต่มันมีอยู่ในเงาสะท้อนของโทรศัพท์ เขากลืนน้ำลายหันกลับไปช้าๆด้วยความฝืนใจ ยังไม่มีใคร แต่ความรู้สึกของการมีคนอยู่ในรถมันชัดเจนอย่างประหลาด เหมือนเสียงลมหายใจเบาๆอยู่ใกล้แค่หลังต้นคอ เย็นเยียบและชื้น เอกไม่รอช้าเขาตัดสินใจเหยียบคันเร่ง รถพุ่งออกจากหน้าบ้านหลังนั้นอย่างรวดเร็วฝุ่นปลิวว่อนลอยตามแรงล้อ แค่พ้นจากเขตบ้านหลังนั้น กลิ่นเหม็นเน่าก็จางลงอย่างชัดเจน เขาขับต่อโดยไม่หันหลังกลับ หัวใจยังเต้นแรง จนกระทั่งพ้นโค้งถนนอีกครั้งและไฟถนนก็เริ่มกลับมาทีละต้น เอกถอนหายใจยาว ขออย่าให้มันเกิดขึ้นอีกเลย แต่เขาพูดไม่ทันจบ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากเบาะหลัง ซอยสุขสันต์แปดยังไม่ถึง เสียงนั้นเป็นเสียงของหญิงสาวคนนั้น เสียงที่เขาแน่ใจว่าหายไปแล้ว เอกเบรกกระทันหัน รถหมุนครูดไปบนถนนจนเกือบตกไหล่ทาง แต่เขาไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว เขาหันหลังไปทันที เบาะหลังยังว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีเงา ไม่มีรอยนั่ง แต่กลิ่นเหม็นเน่ากลับแรงขึ้นกว่าเดิม เอกหมดความอดทนเขาคว้ากระเป๋าสตางค์หยิบธนบัตรพันบาทใบหนึ่งออกมาแล้วโยนไปทางเบาะหลัง ไม่ต้องจ่ายก็ได้ ลงไปเลย ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีปฏิกิริยาใด ฮ่าฮ่าเขาหยิบกุญแจบิดดับเครื่องรถเปิดประตูจะออกไปวิ่งขอความช่วยเหลือ แต่พอเขาก้าวออกจากรถ เขาก็เห็นป้ายรถเมล์ร้าง อยู่ตรงหน้าอีกครั้ง เป็นที่เดิมที่หญิงสาวขึ้นรถ เป็นมุมเดิมที่เขาคิดว่าเขาขับออกมาไกลแล้ว และที่น่าขนลุกที่สุด บนเบาะหลังตอนนี้มีบางอย่างวางอยู่ เป็นกระเป๋าถือหนังสีน้ำตาลซีดเก่า เหมือนผ่านการใช้งานมานานหลายปี มีรอยเปื้อนบางจุดสีดำคล้ำคล้ายคราบแห้งของบางอย่างที่ไม่ควรอยู่บนนั้น และบนกระเป๋านั้น มีป้ายชื่อพลาสติกแขวนอยู่ ชื่อที่อ่านออกชัดเจนท่ามกลางความสลัว ปริยาพรสุขสันต์ เอกยืนมองกระเป๋าบนเบาะหลัง หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ชื่อปริยาพรสุขสันต์ยังคงชัดเจนในสายตา โดยเฉพาะคำว่าสุขสันต์ที่ราวกับตอกย้ำอะไรบางอย่าง ซอยสุขสันต์ แปด เขาเคยขับรถผ่านซอยสุขสันต์หนึ่งถึงเจ็ดอยู่บ่อย ฮ่าฮ่าแต่นึกยังไงก็ไม่เคยเจอซอยที่แปด ไม่แม้แต่ป้ายชื่อซอย ไม่มีในแผนที่ ไม่มีใน จี พี เอส และเขาแน่ใจว่าคืนนั้นเขาขับวนจนแทบทั่วเมือง เอกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันที แม้จะยังไม่มีสัญญาณแต่เขาก็รีสตาร์ทเครื่องด้วยความหวัง ไม่นานนักสัญญาณกลับมา เขารีบค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตทันที ปริยาพรสุขสันต์ ซอยสุขสันต์ แปด ผู้หญิงหายตัว ข่าวแท็กซี่รับผู้โดยสารแล้วหายตัว ผลลัพธ์ยังเงียบสนิท จนเขาเปลี่ยนวิธีค้นผ่านทะเบียนบ้านแทน เขาโทรหารุ่นพี่ที่เคยเป็นตำรวจฝ่ายทะเบียน หลังจากอธิบายเหตุการณ์บางส่วน แบบละไว้ซึ่งรายละเอียดเหนือธรรมชาติ รุ่นพี่ก็เริ่มค้นให้ด้วยความสงสัย ผ่านไปครู่หนึ่งปลายสายก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแปลก ฮ่าฮ่า มีคนชื่อปริยาพรสุขสันต์จริงแต่ไม่อยู่ในทะเบียนปัจจุบันแล้ว บ้านเลขที่เดิมก็ถูกย้ายออกทั้งหมดไม่มีใครอยู่ ที่อยู่สุดท้ายที่แจ้งไว้คือซอยสุขสันต์แปดแต่พี่ก็หาข้อมูลของซอยนี้ไม่เจอในระบบของเทศบาลเลยมันไม่มีอยู่ในแผนที่ด้วยซ้ำเอกกลืนน้ำลาย แล้วคนชื่อปริยาพรยังมีชีวิตอยู่ไหม เสียงอีกฝ่ายเงียบไปสักพัก ก่อนจะตอบกลับมาช้า ฮ่าฮ่า เสียชีวิตแล้วประมาณห้าปีก่อน สาเหตุการตายไม่ชัดเจน แต่พบศพในสภาพเน่าเปื่อยถูกทิ้งไว้ในบ้านหลังหนึ่งที่ไม่มีคนอาศัย ตรงนั้นก็ไม่มีชื่อซอยในระบบแต่คนแถวนั้นเรียกกันว่า สุขสันต์แปดอยู่พักหนึ่งก่อนจะถูกรื้อป้ายออกหมด เอกนั่งนิ่งอยู่ในรถ ขาแข็งจนเหยียบเบรกไม่ลง สมองเขาย้อนนึกถึงบ้านหลังที่เขาไปจอดอยู่เมื่อครู่ บ้านที่มีประตูเปิดเอง บ้านที่เขาเห็นเงาคล้ายคนยืนอยู่ตรงกรอบบาน เธอกลับบ้านแล้วหรือยัง เขาพึมพำกับตัวเองเบา ฮ่าฮ่า สายตาหันกลับไปมองกระเป๋าหนังบนเบาะ เขาไม่กล้าแต่ไม่กล้าเปิดดูว่าข้างในมีอะไร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมากลับทำให้เขาหยุดคิดเรื่องนั้นไปชั่วขณะ หน้าจอโทรศัพท์เขาสั่น ข้อความใหม่เข้ามาทั้งที่ไม่มีชื่อผู้ส่ง ขอบคุณที่มาส่งถึงแล้วค่ะ เอกรีบกดดูรายละเอียด ไม่มีเบอร์ไม่มีแหล่งที่มา และไม่มีข้อความในกล่องขาเข้าอีกแล้ว เขานั่งนิ่งสลึมสลือหูอื้อ แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นกระจกมองหลังอีกครั้ง มีบางอย่างเขียนอยู่ด้วยนิ้วที่เปื้อนคราบดำ เหมือนเขียนจากด้านในกระจก เป็นตัวอักษร อ่านได้เพียงสาม คำ อย่าหลงกลับ เอกพยายามลบคำว่าอย่าหลงกลับที่เขียนด้วยนิ้วจากด้านในกระจก แต่ไม่ว่าจะใช้ผ้าหรือมือเช็ดอย่างไรก็ไม่ออก มันฝังอยู่เหมือนคราบน้ำมันเก่าเกรอะกรัง ฝังแน่นเหมือนคำเตือน เขาหันไปมองกระเป๋าบนเบาะอีกครั้ง ยังไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ความรู้สึกกลับไม่เหมือนรถคันนี้มีคนเดียวอีกต่อไป เขาตัดสินใจจะไปแจ้งตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นของผู้ตายจริงหรือไม่ ไม่ว่าจะเชื่อเรื่องผีหรือไม่ เขาต้องเอากระเป๋านี้ไปให้เจ้าหน้าที่ดู เอกออกรถขับพุ่งไปตามทาง คราวนี้ไม่สนว่าจะมีใครกระซิบจะมีใครนั่งอยู่หรือไม่ เขาไม่แม้แต่จะมองกระจกหลังอีกต่อไป แต่เมื่อวิ่งไปได้ไม่นาน เสาไฟสองข้างทางเริ่มหายไป ถนนเริ่มแคบลง เหมือนทุกครั้งที่เขาขับไปซอยสุขสันต์ แปด แผนที่ในมือถือเริ่มวน ลูกศร จี พี เอส หมุนรอบตัวเองอย่างไร้ทิศทาง เอกเบรกทันที เขารู้ตัวแล้ว เขากำลังกลับไปที่เดิม ที่ที่เขาไม่อยากกลับไปอีก เขาคว้ากระเป๋าหนังออกมาถือไว้ และลงจากรถอย่างรวดเร็ว เบื้องหน้าเป็นถนนเปลี่ยวไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีไฟ แต่มีอะไรบางอย่างอยู่กลางทาง เอกเดินเข้าไปใกล้ เป็นป้ายรถเมล์ร้าง เดิม กับม้านั่งไม้ผุๆใต้เพิงเหล็กเก่า และบนม้านั่งนั้นมีผู้หญิงนั่งอยู่ ไม่หันหน้ามา แต่เขาจำได้ทันที ชุดกระโปรงขาวผมยาวตรงและท่าทางสงบอย่างผิดปกติ เธอกำลังรอแท็กซี่ อีกครั้ง เอกถอยหลังอย่างช้า ฮ่าฮ่า กลัวว่าเธอจะหันมา กลัวว่าจะได้เห็นใบหน้าที่เขาไม่เคยกล้ามองชัด ฮ่าฮ่า แต่เธอพูดขึ้นด้วยเสียงเย็นเยือก กลับมาแล้วเหรอคะ เอกสั่นทั้งตัว มือเขาเผลอคลายจากกระเป๋าหนัง มันตกลงพื้น เธอหันหน้ามาช้า ฮ่าฮ่า สายตาว่างเปล่าใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากแตกแห้งและรอยดำคล้ำรอบดวงตาเหมือนศพที่ขึ้นอืด แต่เธอยิ้ม รอบนี้ไม่ต้องส่งแล้วนะคะ เอกตะโกนลั่นวิ่งหนีไปโดยไม่หันหลัง แต่ไม่ว่าขาจะวิ่งเร็วแค่ไหนเสียงฝีเท้าอีกคู่ก็ตามมาติด ฮ่าฮ่า เสียงนั้นเย็นเยือกคล้ายเสียงของเท้าที่ไม่มีเนื้อเดินอยู่บนหญ้าแห้ง เขาเริ่มหายใจไม่ออก ภาพรอบตัวเบลอ เสียงรถเสียงเมืองเสียงผู้คนหายไปหมด เหลือเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบาอยู่ข้างหูซ้ำ ฮ่าฮ่า ถึงซอยสุขสันต์แปดแล้วค่ะ ถึงซอยสุขสันต์แปดแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ แล้วทุกอย่างก็มืดลง เช้าวันรุ่งขึ้น มีคนพบแท็กซี่คันหนึ่งจอดอยู่กลางป่าร้าง ไม่มีบ้าน ไม่มีถนนหลักอยู่ใกล้ คนขับไม่มี บนเบาะหลังมีเพียงกระเป๋าหนังสีน้ำตาลเก่า ด้านในมีเอกสารของผู้หญิงที่เสียชีวิตไปเมื่อห้าปีก่อน บนกระจกหลังของรถ มีรอยนิ้วมือเขียนไว้ว่า รอบหน้าคุณจะขับบ้างนะ